สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศนะครับ ครับเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับหลังจากลุงอ้วนได้มา ตลาดนัดโคกระบือทางบ้านกุดบุงนะครับ ตำบลกุดบุงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย หลังจากลุงอ้วนได้เลิกลาจาก ทางตลาดนะครับ ตลาดนัดงัวควายลุงอ้วนก็มาแวะ ตลาดนัดบัดนี้ตลาดนัด ตลาดนัด ไทยลาวนะครับที่ฟังทาง หน้าวัดไทยอำเภอโพนพิสัยครับพี่น้องยังพันกลับบ้าน นี่ครับมาเบิ่งน้ำโขงแวะเบิ่งน้ำโขง ฝั่งนั้นก็เป็นพี่น้องทางฝั่งซ้ายนะครับฝั่งลาว โอ้น้ำโขงขึ้นพี่น้อง ฝนตก จอกแหน่ ภาพบรรยากาศ ริมโขง หน้าวัดไทยพี่น้อง เป็นตลาดนัด ไทยลาว เปิดทุกเช้าวันอังคาร ทุกมื้อวันอังคารพี่น้อง จัน อันนี้บ้านยังเงือฟังกันเหรอ พี่น้องฟังเล่าฟังกันบ้านยังเหรอ <laughs> อาจารย์เชษฐ์ผู้เล่ามา ขายเครื่องขายของพี่น้องเสียผ้า อยู่ตลาดนัดนี่แหละเรามาขายประจำ ถามเราว่าฟังกันเป็นบ้านยังเหรอ พี่น้องไทยลาว <laughs> เอาเป็นวันว่า ฝากฟังบ้าน พี่น้องทั้งฟังลาวเนาะครับตรงข้ามกับวัดไทยอำเภอโพนพิสัยนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุด ชมบั้งไฟพญานาคครับในช่วงเทศกาล ออกพรรษา ช่วงนั้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดครับ พี่น้องก็เต็มแล้วครับแถวนี้ หน้าวัดไทยอำเภอโพนพิสัยเนี่ยครับแถวนี้ เป็นหม่องเบิงหม่องไฟพญานาค ครับภาพบรรยากาศ ยามมื้อเช้า พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นกำลังจัดสิ่งจัดของลุงอ้วนมา ประมาณเจ็ดโมงนะครับมานี่เพิ่นกำลัง จัดของ มาแวะ หาเลาะเบิ่งตลาดว่าซั่นหลังจากมาจาก ตลาดนัด งัวควายแล้วก็มาแวะตลาดนัด ขายเครื่อง อาหารการกินครับตลาดนัดไทยลาว ตลาดนัดอินโดจีนครับเพิ่นว่า แต่ว่าซุมื้อนั้นพี่น้องทางพุ่นเพิ่นบ่เปิดดอกด่านพี่น้องบ่เห็นข้ามมามีแต่พี่น้องฝั่งนี้ล่ะซื้อขายกันเองบรรยากาศหน้าวัดไทยครับนี่ลุงอ้วนก็ยืนอยู่หม้องพื้นที่เด้อลานเพิ่นจัดไว้ให้พ่อค้าแม่ค้าขายสิ่งขายของเป็นฝั่งโขงครับวัดไทยอำเภอโพนพิสัยโอ้โจกแหน่นี่ไหลมาจากทางบ้านลุงอ้วนหมดนี่พี่น้องนี่ทางห้วยหลวงอำเภอสังคมทางโค้งขึ้นหลายเติบตัวนี่หากฝั่งนั้นก็เป็นพี่น้องทางฝั่งลาวครับตะกี้แต่ก่อนเพิ่นเปิดด่านเปิดให้พี่น้องทางฝั่งปุ่นมาซื้อสิ่งซื้อของพี่น้องซุมื้อนี้มิดซีรีเพิ่นบ่ให้ข้ามมาด้วยสาเหตุประการใดเนี่ยลุงอ้วนก็บ่รู้จักนำมีแต่พี่น้องคนไทยเฮานี่แหละซื้อขายกันเองส้มของดีน้ำจานเสียดก่อนจานวิเชษฐ์โอ้เสื้อผ้าแล้วไม่ได้ตัวงามจังวะ
มาเอาไปใส่นะคะ
<laughs> ขายบ่แพงครับขายบ่แพง ให้พี่น้องผู้มักของดี ของยึดเหนี่ยวทางจิตใจเบิ่งก่อน โอ้รับใส่กรอบพร้อมอาจารย์นี่
ครับผม
เออ ว่าน่ะ รับใส่กรอบพระอาจารย์วิเชษฐ์ <laughs> เฮ้ยอันองค์นี้ก็สมเด็จนะอาจารย์
เดี๋ยวกำลังออกครับ สมเด็จ
แต่พี่น้องเพิ่นอยากโทรมาปรึกษาเรื่อง พระเรื่อง
<laughs>
นั่นเรื่องนี้โทรมาได้ตัวเนาะ
ได้อยู่ครับได้อยู่
อ๋อมาปรึกษาเรื่องพระแท้บ่แท้
มาดู
ที่มาที่ไปอ่ะ อ๋อ
นี่เลย ตรงนี้ได้เอามาใหม่
บ่มาใหม่บ่เนี่ย
ที่สวยกว่าหมู่อยู่
ปล่อยเช่าบูชาองค์เท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
รักเริ่มต้นที่สองร้อยครับถ้าเป็นสมเด็จนี่
อ๋อ
แต่ก็หลายราคาครับแล้วแต่
ว่า แล้วแต่มักแล้วแต่ถูกใจ
แล้วแต่เกจิสั่ง
แล้วแต่เกจิแล้วแต่ที่มาที่ไปแล้วแต่วัด
ครับที่มาที่ไป
อ๋อแล้วแต่ปี
และความนิยม แต่เพิ่นนิยม
ครับ
แต่ราคาสูง ขั้น มักผ้าแท้ใหม่ๆก็ราคาบ่แพง เริ่มต้นก็หลักร้อย
ลุงอ้วนเป็นคนมักพระพี่น้องก็เลยพาเบิ่งพระมื้อนี้ <laughs> มาซื้อของก่อนจะไปหาเราซื้อเครื่องซื้อของกับเบิ่งพระซะก่อน <laughs>
พระเก่าๆนี่หลวงพ่อ
อืม
หลวงปู่แก้ววัดพวงมาลัยนี่พระเก่ามากแต่ว่าสภาพไปล้างมา
ฮะ
ทำให้พระมันเสียทรงไปนิดนึง
อืม
เจ้าของเขาไม่รู้จักเขาไปล้าง เนี่ยพระบ้านเฮา
ครับ
หลวงพ่อพระเสียงรุ่นแรกปีสิบแปด
พระเสียงพระไส
พระเสียงบ้านเราเลยวัดมณีโคตรเนี่ยครับ
พระเสียงบ่อ๋อวัดวัดมณีโคตรเนี่ย
รุ่นแรกเลยครับ รับประกันแท้ตลอดชีวิต
ปล่อยองค์เท่าไรแล้วครับนี่
เปิดไว้สามร้อยครับบ่แพง
อ๋อสามร้อย
ราคาจับต้องได้ครับ
ราคาเช่าบูชา
ถ้าพูดถึงในสนามเขาเล่นค้ากันก็สี่ห้าร้อยครับ
ครับ
ถ้าเป็นแฟนเพจลุงอ้วนนะไปสามร้อยครับ
อ๋อ <laughs> แต่แฟนเพจลุงอ้วนเนี่ยโทรมาครับเด้อต้องการพระบูชา ของแท้ต้องหาอาจารย์วิเชษฐ์ องค์ละสามร้อยบาท
อันนี้องค์ละร้อย
เที่ยพี่น้องเพิ่นมีของดีอยากมาปล่อยให้เด้ครับนี่
ได้เลยมาหาโลดทุกวันอังคารวันเสาร์
อ่าเอาเอา ทุกเสาร์วันอังคารมานี่เลยเนาะ
ที่เดิมครับ
นี่แหละครับนี่ละนี่ละเนี่ยเยี่ยมงมัน องค์พญานาคใหญ่ๆแหละครับนี่
ให้ไปตามไปเบิ้งอยู่บ้านก็ให้ไปเบิ้ง
ครับ
สิปล่อย
ไปอยู่บ้านก็ไปหาเราโลด
รับเช่า
ปล่อยเสาราคาเขาได้ก็ไปบอกกัน เราสิเบิ่งให้พระแท้บ่แท้แล้วว่า พอเบิ่งให้ได้อยู่ อยู่หน้าวัดไทยเด้อพี่น้อง วันอังคารวันเสาร์มาโลด อาจารย์เบอร์โทรเนี่ยอาจารย์
ศูนย์เก้าสี่ สี่สี่หนึ่ง หกสี่แปดสาม
ครับ ผู้ใดมี อยากคุยอยาก เว้าเรื่องพระเรื่องเหรียญกะ พระผงพระ รอพระยังมีเบิดล่ะพี่น้องเอ้ยเรามา เบิ่งได้ชมกันลุงอ้วนก็เคยมาเช่าบูชามเราอยู่ โอ้ใส่ก็สมเด็จองค์ไหนก็ว่าหั่น
นี่ครับได้มาใหม่
บ่
จะเข้าท่านะจักหน่อย เพราะว่าพิมพ์มันดีแต่ว่าสภาพก็เหมือนกับถูกล้างมาแล้วครั้งหนึ่ง
อืม อ๋อ
เฮ็ดให้ผ้าก็
ให้เพิ่นเป่าเพิ่นเช็ดอยู่ตัวนี้
ครับผม นี่นี่ก็สมเด็จคือกันแต่ว่าเป็นสมเด็จคะแนน
อืม
อ่า หลวงหลวงพ่อเขียนวัดโบสถ์เขาบอก เกจิ ดังเมืองนนทบุรี แต่ว่าบางคนก็มองเป็นเนื้อสมเด็จวัดระฆังครับ
ครับ
ตรงนี้อยู่กับผมมาโดนละใส่มาโดนละ
เอ่อ ทั้งรับใส่กรอบผมนี่พี่น้อง
มีคนมาถามซื้อหลักพันก็บ่ได้ขาย เพราะว่า เนื้อหารุ่นนี้หายาก
มื้อนี้อยากเงียบๆจักหน่อยเนาะ วันอังคารบ่หึ
อังคารก็เป็นครับ
วันเสาร์นี่ยังคึกคักเนาะ
วันเสาร์คนจะเยอะแน่
ครับ เอาก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวลุงอ้วนจะไปหาเลาะซื้อของกันไปพุ่นกับไปพอแต่เสียงเพลงเสียงนั่น ก็สิ YouTube กับอันเสียงเพลงบ่ถือกันปานใด ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ย ลุงอ้วนก็มาแวะตลาดนัด อยู่อำเภอโพนพิสัยหน้าวัดไทยมื้อนี้ เดี๋ยวลุงอ้วนไปหายางเลาะซื้อของก่อนเสียงเพลงตึมน้ำตำทางบ่ไปดอก ครับขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องที่เขามาเบิ่งชมคลิปของลุงอ้วนบ้านนาก็ได้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ